ครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับมื้อนี้ ต้อนรับเข้าสู่ช่องนอก ช่องใหม่ มื้อนี้คิดพา พี่น้องมาใส่เบ็ดลงเบิ่งมื้อนี้ฝนตกน้ำ ขึ้นนะ ใส่เบ็ดลงเบิ่งใส่เบ็ดสิบเจ็ดหลาง นะผมไปถ่ายเบ็ดให้เบิ่ง ใส่เบ็ดสิบเจ็ดหลาง นี่ใส่เดือนมื้อนี้ ครับเหยื่อนี่ ลองเบิ่ง ว่าน้ำห้วยขึ้น ฝนตกขึ้นนี่ฝนตกแห้ง พี่น้องเอ้ย เลขเรานับกันเป็นอะไร สามตัวนี้ เป็นไหนเนาะตัวนี้ มันมีรถเนาะ นี่เคยเพิ่นขี่ใส่หมวกเคยก็มาเนี่ยมันนี่เพิ่นมาแซมหน้าเพิ่นแต่เพิ่นขี่ใส่หมวกมันนี่ น้ำขี่บทูมสิบ่พี่น้องเนี่ยฝนมาอีกตัวเลข ใส่เดือน ลองเบิ่ง หมายาไปก่อน ลง ยามน้ำท่วมมันงมหาเบ็ด ตะเวนกระตกละ กำลังเริ่ม เอาหลังที่สี่นะครับเด้อนี่ น้ำขึ้น ฟ้าห้องอยู่เห็นฝนมาตัวแรกคือโทมเบ็ดต้องหมายโคตรยาเลย โคตรยาเลยครับ แล้วงมเมาสุด หลังที่ห้าให้ลงนี้ จุดนี้ ลำห้วยใหญ่อยู่เลย เพราะว่าน้ำฝนตกคืนนี้ฝนตกแห้งมันน้ำฝนขึ้นมันนี่ ครับเสียเมียแล้วแล้ว ผมใส่ไปนี่ได้เหยื่อผมใส่ประตูเลย จะขีดเป็นเลือด สูตรไผ่สูตรมันใส่เบ็ดกันเนาะ ในสูตรทำโค้สูตรของผมก็ใส่เป็นตู ทางเพิ่นอาจจะตัดก็ได้บางคนกันเห็นตามสองอื่นที่เพิ่นลง พี่น้องหรือสองล้างนี่ สองล้างสุดท้าย สองล้างสุดท้าย หักไหม เรียบร้อย เอาติดตามนี่ ให้เป็นได้ไร ครับเมื่อหารถก่อนเลย ว่าสิปลาตองแล้วตาแดงแดง เห็นไหมพี่น้องนะ คันโยกเลยเห็นไหมนะ เอาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอากันเด้อเอาปลากันเด้อ ไปตั้งตบตั้งเอาไป มือก่อนช็อตนี่ โอ้กืนลึกเลยนะน้องฮะนี่ ไปขึ้นไปทางเลย ให้มากืนบน น้องมันสิออกไหนบ่ โอ้พอลาพอได้ตัวเดียวนี่ก็ได้ นี่ มาแล้วมานี่โอ้กินตื้นดูน้องไอ้นี่โอ้นี่มัน โอ้ เอาลองมือ อืม อืม ปลาตอง เอาเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องร้านนี้ผมว่าขั้นเบ็ดโยมแล้วนี่ นี่ให้ผู้จัดการให้ไปนี่ผมว่าปลาตองนี่เห็นบ่นะพี่น้องเห็นบ่คันเบ็ดโยมนะ ว่าคือปลาตองนะเนาะนะ อ่ะโอเคผมเอาปลาก่อนนะครับน้ำรุด
ไปแล้ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่ ได้ลาบแล้ว ตัวที่สองแล้วนี่ มันไงเข้าตัวนั้นได้ได้การอยู่ ก็หมิ่นเนาะตัวนี้ ใช่ไฟฟ้าแล้ว ไม่ไหล อ่ะขอเก็บปลาก็ได้ ตัวตัวที่สองแล้ว ครับมา มาเบิ่งพี่น้องในขั้นสุดท้ายเลยครับผมเนี่ย ขั้นสุดท้ายน่าจะเป็นที่ขั้นสุดท้ายการที่สิบเจ็ด ขอใส่สิบเจ็ดหลัง โอ้บุทึกอยู่เลย เอาติดตามพี่น้องรอบสองต่อไป ครับพี่น้อง ยามรอบสองค่ะเนี่ย พยายามเรื่องของติดตามครับรอบสองมันจะถึกอยู่บ่มันจะพอได้ ปลาที่เราตามหาคือปลาดุกมันจะถึกอยู่บ่ ถ้าปลายังก็เอาดอกวะ พอได้เป็นอาหาร อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อช่องวิถีบ้านนา ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ตามเป็นผลงาน รอบสอง พยายามสองรอบแล้วก็จะมือเลยตอนเช้าแต่ผมมีมายามอีกเลย นับเลยไหม
ตะล่อน กินแต่เหยื่อปลาก็ได้
ปลาน้อย ปลาน้อยกินเนื้อนะ โอเค ฮะมาที่
ไปเบื้องล่างต่อไป
วิ่งกัน ไม่บ่ให้กับมื่อเช้าแล้วมันเจอกันไปผ่านเรายังอยู่ยังไง ตามไม่กิน อืม กินเงียบกิ๊บหนอเจละลางนี่ เออมือยังอยู่แต่ว่าเงียบกิ๊บอย่างนี้ก็เลย สามลางเข้าไป เงียบอยู่ครับรอบสองยังไม่ถึงสักหลัง ยังไม่ถึงสักพัน อย่ามาสี่ห้าหลัง ง่ายง่ายดอก มันเป็นข้างรอบ สั้นห้วยเลยนะพี่น้อง เป็นห้วยใหญ่ อย่าลืมขึ้นมาใส่กันมังลั่น มันจำให้บึ้งอยู่ เอาขึ้น ร้านนี้น่าจะเงียบ เงียบหลัง ครับติดตาม ร่อนครับหลังนี่ เอาติดตามครับผม ฮอต มองพักมาแล้วมันนี่ของถือมันรถมาจอดอยู่ถึง พักสิก่อน ช่วงเวลาให้ป่ากินเบ็ดสิก่อนติดตามครับลุกต่อไป นะสรุปผลนะ รอบสองพูดถึงชักตัว พี่น้องได้แค่นี้นะนี่อาทายมึง ไกลไม่เห็นแล้ว เห็นยังปะ ได้ปลาตองสองตัวก็ปลาโคได้มันบืนแล้วตัวนึง รอบสองยังบอลอนเลยเยอะกันยังบอลอนถ้าเบิ่งเอ้าติดตามรอบเสาร์นี่อีกรอบนึง
สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆมื้อนี้มายามเบ็ด รอบเช้า มื้อนี้ก็ครึ้มฝนจังหน่อยนะ เอาติดตามผลงานรอบเช้าเมื่อกี้ ถือกี่เบาะคืนนี้ได้ปลาตองสองตัวครับ เบ็ด รอบเช้านี่จะเป็นอะไรขึ้นนิ่งแท้เอาติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศก็เป็น ครึ้มฝนมื้อนี้บ่มีแดด ครับ นิ่งอะไรกันเลย โดน ครับถึงแล้วรอบเช้าเขาขึ้นมาแล้วปลาตอง รอบเช้ามาแล้วหนึ่งตัวหนึ่งแต้ม พอได้รับแล้วปลาตองเลย ครับนี่ รอบเช้า ครับยามเบ็ดหลังที่ห้า เห็นปลาตองมาแล้วตัวหนึ่งเหลือสิบสองหลังเพราะได้เพชรสิบเจ็ดหลัง ครับติดตามเอาปลาเก็บปลาก่อน นี่มาโดนล่างนี่ หล่อนตามคืน หล่อนละทางที่เจ็ด นิ่งขนาดน้ำกันเลย มันคืมผลได้หมดเลย บรรยากาศตอนเช้าๆ นะติดตามครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ถืออยู่เพิ่ง เพิ่งไปเห็นคันโยมอยู่หลังสุดท้ายเลยนี่ที่เป็นปลาอย่างเดียววะ แต่คันโยกอยู่เลย คันสุดท้ายโอ้ปลาอย่างเนาะ คือโยกเหี้ยงปลาเข็งปลา โอ้ปลาคอ ปลาช่อนบ่ใหญ่ปานใด ถือ หลังสุดท้ายพอดี เดี๋ยวผมเอาปลาก่อนนะครับเลย เดี๋ยวจะสรุปผลงาน พี่น้องสรุปผลงานตอนเช้า ได้สองตัวเห็นลุดไปสองตัวเห็นเบ็ดงอเบ็ดพันอยู่สองตัว เบ็ดสิบเจ็ดหลังสรุปผลงานกลางคืนสอง ตอนเช้าอีกสอง ถึกสี่ตัวปลาตองสามปลาคอหนึ่งครับพี่น้อง นะตามนี้ละ สรุปผลงานเรียบร้อย รีบกดติดตามกดถูกใจผมด้วยครับด้วยเออ เขียนคลิปต่อไปให้เบิ่ง ตอนเย็น แต่คอยติดตามที่ไปหากินหยังให้เบิ่งกันเลย นะครับสวัสดีครับ